ค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ขงเบ้งออโต้คาร์สาขาลำลูกกาคลองเจ็ดนะคะ วันนี้เราจะพามาดูตัวนี้เลยค่ะนิสสัน Almera หนึ่งจุดสอง รุ่นนี้เป็นรุ่น Sportech นะคะ สีดำปี สองพันสิบแปด ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสเปคคร่าวๆคันนี้กันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ คือนิสสัน Almera หนึ่งจุดสอง Sportech สีดำปี สองพันสิบแปด มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมตัดดำ ไฟหน้าแบบฮาโลเจนมาพร้อมไฟ daylight ล้ออัลลอยขอบ สิบห้า ยาง หนึ่งแปดห้าทับหกห้า อาร์ สิบห้า มือจับประตูเป็นโครเมียมทั้งสี่บาน มาพร้อมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน ด้านท้ายมาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังทรงสปอร์ต และไฟเบรกดวงที่สาม ไฟท้ายแบบทับทิม เซ็นเซอร์ช่วยถอยสามจุด เดี๋ยวเรามาดูภายในกันค่ะ เบาะหนังดำตัดด้ายแดงสามารถปรับสูงต่ำได้ พวงมาลัยสามก้านแบบหุ้มหนังมาพร้อมถุงลมนิรภัย วิทยุ CD เอ็ม พี สาม แอร์เป็นแอร์อนาล็อก เกียร์เป็นเกียร์ออโต้สี่สปีด กระจกไฟฟ้า ปรับข้างไฟฟ้า พับไฟฟ้า ขุมพลัง เอช อาร์ สิบสอง เครื่องเบนซิน หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เจ็ดสิบเก้า แรงม้าแบบสามสูบ เกียร์ออโต้ และคันนี้คือสเปคคร่าวๆของนิสสันอเมร่าคันนี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับสเปคคร่าวๆคันนี้ถูกใจใครหลายๆคนไหมคะ ถ้าใครที่สนใจรถคันนี้นะคะ ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ ต้องรีบหน่อยนะคะ เพราะว่ารถสวยอยู่ไม่นานค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ทางเต็นท์ของเรายังมีแฟนเพจด้วยนะคะ ชื่อเพจขงเบ้งออโต้คาร์ค่ะ เข้าไปกดติดตามได้นะคะ จะไม่พลาดทุกข่าวสารและความเคลื่อนไหวของเราเลยค่ะ นอกจากนี้เรายังมีช่อง YouTube ด้วยนะคะ ชื่อช่องขงเบ้งออโต้คาร์ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ วันนี้ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะขงเบ้งออโต้คาร์ให้คุณมากกว่าคำว่ารถคุณภาพค่ะ